สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวแลงนำกัน ซุปหน่อไม้กับอัน ทอดหัวใจไก่กับทอดหมู แล้วก็นี่นี่อยากจะบอกว่าลืมกินไม่รู้กี่วันแล้ว ส้มหมูแผ่นน่ะนะ กินได้บุล่ะ นี่ กินได้บ่ซิมเบิ่งก่อน หวาย อร่อย อืม แซ่บอยู่ตัวล่ะ ลืม ลืมเอามากินอยู่ในตู้เย็นไหม อืม เปรี้ยวกำลังดีเลย อร่อย อืม ลืมบอก ใครเคยทานนี้ ผักปัง ผักปังลวก เอามาลวก นี่ มีสีม่วงแล้วก็สี สีเขียวๆอย่างนี้ หมากมันสิเป็นแบบกลมๆแล้วเป็นสีแดงๆเนี้ยมันสุก ครั้งแรกนะคะที่เอามากิน คือแต่เอามาเล่น เอามาปาดเล่นอัน เล่นเฮือน้อย เอามาปาดเล่นนี่ กินเบิ่งกันเด้อ จืดๆ ลื่นๆ เมือกๆ อืม แซ่บอยู่ อร่อย อุ้ยซุปหน่อไม้ ไม่เผ็ดนะคะ อร่อยมากเลย ใส่หมูนำเด้อ พูนะพูนะพูนะ ใส่หมูสับ อืม ถุงละยี่สิบบาท อืม เทื่อแรกก็ติดใจเลย กำละห้าบาทแบบ ห้าบาทนะกำบักง่ายแม่ ได้หลายแฮง แล้วก็งามงามอ่อนอ่อน อืม ซุปหน่อไม้บ่เผ็ด ส้มหมูแผ่น แซ่บแซ่บ อืม กระเทียม อืม แซ่บคักยามแลงนี่ ยามเว็นน่ะกินข้าวบ่แซ่บ อืม ผักปัง อร่อยมาก อืม สีม่วง เป็นลื่นๆเหมือน กระเจี๊ยบเขียวนะ อืม กินได้อยู่อร่อยด้วยส้มหมูเรา อร่อยมากเลย